สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผมเอามื้อนี้กลับมาพ้อกันกับเสาร์วันอาทิตย์นะครับผมเนาะเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมพี่น้องครับผมสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีนะครับผมเนาะแนวทางนะพี่น้องเด้อแนวทางเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้เบิ่งครับผมเนาะอ่าสำหรับชุดนี้นะครับผมเนาะชุดนี้ครับผมล็อกสามตัวชุดนี้นะครับผมที่ผมลงไปให้แล้วกับพี่ๆหลายท่านกับคงบ่ยังบ่เข้าใจนะครับผมเนาะยังคอมเมนต์มาถามผมว่าเฮ็ดจังไดล็อกแบบใดช่วยอธิบายให้เบิ่งแหน่นะครับผมเนาะหลังจากที่ผมลงคลิปไปแล้วหรือว่าผมผมลงโพสต์ตัวนี้ให้ไปแล้วนะครับผมชุดล็อกสามตัวนะครับผมมีพี่น้องหลายท่านอยากได้ผมก็เลยเลิกลงให้เบิ่งครับผมเนาะลงให้เบิ่งแล้วบาดนี้พี่น้องหลายท่านก็ยังบ่เข้าใจว่าได้แบบใดนะครับผมเนาะคลิปนี้อย่าลืมเบิ่งให้จบเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งให้จบครับผมจะได้เข้าใจกันนะครับผมเนาะว่ามันเป็นแบบใดนะครับผมกับล็อกพารวยชุดสองตัวนะครับผมเนาะชุดสองตัวแล้วก็ชุดสามตัว ไปล็อกใส่กันไปเบิ่งใส่กันนะครับผมเนาะเออพี่น้องเฮาติดตามกันนะครับผมเนาะเออสำหรับคลิปนี้มาอธิบายให้กันเบิ่งยาวๆนะครับผมเนาะอย่าลืมเบิ่งให้จบครับผมเนาะเอาก่อนที่ไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเนาะกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อที่สำคัญกดติดตามไว้มีแนวทางข้อมูลดีๆที่พี่น้องอยากได้เดี๋ยวผมจะมาลงให้นะครับผมเนาะอย่าลืมกดติดตามไว้จะได้บ่พลาดนะครับผมเนาะเอาสำหรับล็อกพารวยจะเป็นแบบใดไปเบิ่งอธิบายวิธีการใส่วิธีการคำนวณกันนะครับผมเนาะไปเลยครับผมพี่น้องครับผม เอาพี่น้องครับผมมาครับผมเนาะเอามาเบิ่งกันนะครับผมเนาะนี่เด้อพี่น้องเด้อผมลงไปให้แล้วนะครับผมหลายท่านยังบ่เห็นนะครับผมเนาะล็อกชุดนี้นะครับผมเนาะเป็นล็อกสามตัวเด้อพี่น้องเด้อล็อกสามตัวนะครับผมเนาะนี่อยู่ในนี่ในช่องนี่ครับผมเนาะเป็นล็อกสามตัวนะครับผมเนาะนี่จะอธิบายให้ฟังนะครับผมเนาะงวดที่แล้วนะครับผมเนาะงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะมันออกอย่างข้างบนครับผมเนาะ หกสามเป็นบ่ครับผมเลขสองตัวมันหกสามเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ครับผมเนาะนี่หกสามเห็นบ่ครับผมนี่หกสามมันอยู่ตรงนี้เนาะบ่ครับผมนี่มันมีศูนย์หกสามตรงๆเลยได้พี่น้องครับผมนี่เห็นบ่ นี่ครับผมเนาะมันออกอยู่นี่ครับผมหกสามนะครับผมเนาะ เออนี่ งวดก่อนหน้านั้นมันออกอย่างเก้าเกตบ่ครับผมเก้าเกตหรือเกตเก้า อ่าเก้าเกตเก้าเนาะเกตเก้าเห็นบ่ครับผมเนาะมันก็อยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อเกตเก้าเกตเห็นบ่ครับผมเก้าเกตนะเออมันเห็นบ่เก้าเกตเก้าก็อยู่นี่เห็นบ่ครับผมเนาะนี่มันมีอยู่เด้พี่น้องครับผมเนาะนี่แต่ว่าหลายคนก็ว่ามันก็แม่นแล้วว่าซั่นคันเลขออกแล้วมันก็ฮู้จักแล้วว่ามันอยู่ตัวใดแม่นบ่ครับผมเนาะเออนี่ก็ตามดวงบาดนี่พี่น้องตามดวงเด้อบาดนี่นั่นล่ะแม่นอยู่ครับผมมันออกมามันก็แม่นแต่ว่าถ้าเฮาซื้อถูกเนาะครับผมเนาะถ้าดวงดีแท้ๆมันก็ค่อยได้เด้เพราะว่าเฮาต้องรู้เลขสองตัวก่อนว่ามันจะออกหยังแม่นบ่ครับผมเนาะเออนี่ล่ะมันบ่มีผู้รู้แม่นบ่ครับพี่น้องครับผมบาดนี้บ่มีผู้รู้ก่อนว่าเลขจะออกตัวใดเนาะแม่นบ่นี่ล่ะหลายคนก็คงคงจะ ด่าผมตรงนี้นะครับผมเนาะถ้าผมเอามาอธิบายให้ฟังถ้าผมเอามาลงให้ฟังถ้าผมว่าจังซั่นข้างหลังหวยออกก็รู้แล้วว่ามันออกตัวใดแม่นบ่ล่ะครับผมเนาะเออนี่คันหวยออกแล้วมันก็รู้แล้วว่ามันสิมาตัวใดแม่นบ่ครับผมนั่นล่ะ ปัญหามันบาดนี่ปัญหามันพี่น้องเฮาว่าจังไดจะค่อยค่อยสิได้กันบาดนี่เนาะเออกันนี่คือว่าดวงไผดวงมันเด้อบาดนี่คันคันเป็นแบบนี้แล้วก็คือดวงไผดวงมันแต่ว่าบาดนี้ถ้าสมมุติว่าเฮาเล่นแต่ละงวดแม่นบ่พี่น้องเนาะเออเอาจังซี่เอาตามดวงเฮานั่นล่ะก็ตามดวงคือกันผู้ใดก็ตามดวงคือกันบ่มีผู้ใดล่วงรู้ได้ดอกครับผมเนาะแล้วบาดนี้ ถ้าเฮาเล่นไป เฮาเล่นแม่นบ่ล่ะครับผมพี่น้องครับผมถ้าเฮามักคืองวดที่ผ่านมาเฮามักเนาะเห็นบ่งวดที่ผ่านมาผมมักนี่เห็นบ่ครับผมงวดที่ผ่านมาผมมักศูนย์เก้าเนาะครับผมเนาะเออผมมักศูนย์เก้ากับสามหกนี่เออ นี่ผมก็จะเอาไปเล่นแม่นบ่ครับผมศูนย์เก้ากับสามหกผมก็มาเบิ่งในล็อกแม่นบ่ล่ะมักมักศูนย์กับเก้า สามกับหกนี่ผมมาล็อกเบิ่งในล็อกสองตัวก่อนนะครับผมเนาะมันมีตัวนี้แม่นบ่ครับผมพี่น้องครับผมเนาะเออไปเบิ่งใส่กันล็อกสองตัวกับสามตัวเนาะนี่ หกสาม ผมมักศูนย์มงวดที่ผ่านมาศูนย์มีศูนย์เก้าเนาะพี่น้องเนาะศูนย์เก้าแม่นบ่ครับผมศูนย์เก้ากับ กับสามหกเนาะผมมักสามหกมาครับผมหกสามนี่ครับผมเนาะเออบัดนี้เฮาก็มาเบิ่งใส่ล็อกเอาก็ได้นะครับผมเนาะเฮามักแบบนี้เด้คือเรียนเอาตามตัวที่เฮามักพี่น้องครับผมเนาะตามตัวที่พี่น้องเฮามัก เฮามักตัวใดจังซี่เฮาได้สองตัวแล้วแม่นบ่เนาะเนาะพี่น้องเนาะเฮาได้สองตัวแล้วนะเราค่อยไปเฮาเฮาเฮาค่อยมาเบิ่งในล็อกนี่เพื่อจะเล่นเพื่อจะนำไปเป็น เป็นข้อมูลในการการการ ซื้อสามตัวแม่นบ่ครับผมเนาะเออนี่นะครับผมเฮาเบิ่งในล็อกสองตัวก่อนถ้าเฮาได้ตัวใดมาสมมุติว่า งวดนี้เอาเบิ่งกันชัดๆเบิ่งใหม่บาดงวดนี้เนาะบาดนี้เนาะผมจะอธิบายให้เบิ่งเด้ออธิบายให้ฟังนะครับผมตามดวงเด้อพี่น้องเด้ออันนี้มันคือตามดวงเฮาแท้ๆตามดวงแต่ว่าก็ดีกว่าเฮาสิไปเล่นมั่วแม่นบ่พี่น้องครับผมเนาะถ้าเฮาได้มา ตัวใดมาจังซี่เนาะเฮามาเล่นน่ะสามตัวเฮาก็เอออาจอาจจะได้แม่นบ่ครับผมคือบ่ต้องไปเล่นใหญ่นะครับผมเนาะพี่น้องครับผมเนาะเออ นะครับผมเอาคือสมมุติว่างวดนี้เอา งวดนี้เด้องวดนี้นะพอผมนี่ผมให้เด่นศูนย์กับหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่าสมมุติเด้อสมมุติเด้อผมก็บ่รู้ว่ามันจะออกบ่ออกนะครับผมเนาะคือการสมมุติเป็นตัวอย่างให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อเป็นตัวอย่างให้เบิ่งนะครับผมเนาะนี่ งวดนี้ผมได้ศูนย์กับหนึ่งเนาะตัวเน้นๆผมนี่ศูนย์ หนึ่งกับศูนย์ สาม หนึ่ง สี่กับหนึ่ง เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะนี่มันก็มีได้ในล็อกศูนย์ หนึ่งก็มีนะครับผมเนาะหนึ่ง ศูนย์กับศูนย์ สามก็มีเด้อเห็นบ่ครับผมเนาะสมมุติว่าบนเอาบนผมเด่นศูนย์นี่ครับผมเนาะศูนย์ หนึ่งกับศูนย์ สามนะครับผมเนาะสองตัวเอาศูนย์ หนึ่งกับสอง ศูนย์ หนึ่งกับศูนย์ สามบาดนี้มาเบิ่งกันดู ศูนย์ หนึ่งกับศูนย์ สามนะครับผมศูนย์ หนึ่งเนี่ยเนาะศูนย์ หนึ่งเห็นบ่มันมีบ่เนี่ยครับผมเนาะมีห้าศูนย์หนึ่ง สามศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับผมเนาะแปดศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง สองศูนย์หนึ่งอยู่นี่นะครับผมเนาะนี่ บาดนี้ ผมมักหลายที่สุดบาทเห็นบ่นี่ผมมาเบิ่งในล็อกแล้วเนาะนี่มาเบิ่งในล็อกมันมีสามศูนย์หนึ่งเห็นบ่มาตรงกับของผมพอดีนะครับผมผมบ่ได้เห็นมาก่อนเด้อผมบ่ได้เห็นนั่น ตัวนี้มาก่อนเด้อพี่น้องครับผมผมเห็นแนวทางของผมแล้วมานี่นี่มื้อนี้แหละผมก็มาเห็นนำพี่น้องบ่สามศูนย์หนึ่งเห็นบ่มันมาตรงกันนั่น ก็เอาแค่ตัวนี้ก็ได้ครับผมพี่น้องถ้าพี่น้องมักถ้าผมมักผมมักผมก็เล่นตัวนี้นั่นพี่น้องครับผมเนาะหรือว่าเล่นเบิดทุกตัวนี้ก็ได้แต่ผมมักหลายสามกับศูนย์กับหนึ่งเนี่ยผมก็สิเล่นตัวตัวเดียวนี่แหละ คันดวงดีก็คือได้นะครับผมเนาะดวงดีก็คือได้ดวงบ่ดีก็เอาไม้ท่อนเดียวซื้อตัวเดียวเนี่ย นะครับผมเนาะนี่ตามดวงเฮาดวงดีเฮาก็ได้แล้วปังแล้วแล้วเนาะเออดวงบ่ดีก็บ่เป็นหยังมันมาออกตัวอื่นก็อย่ามันนะครับผมเนาะต้องขอให้ได้สองตัวนี่ถ้าให้ได้สองตัวมานี่ก็ศูนย์ หนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมเนาะเออนี่สามศูนย์หนึ่งไปอยู่น้ำกันแล้วก็ไปตัดเลนบานนี่ครับผมเนาะสามศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสามก็ได้แม่นบ่ครับผมพี่น้องนะเออนี่วิธีการนะครับผมเนาะผมเบิ่งให้คร่าวๆคือความมักนะครับผมมักไผมักมันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเนาะอันนี้ผมมาอธิบายให้ฟังนะครับผมเนาะสำหรับผู้มักนะครับผมเนาะสำหรับคนที่มักแท้ๆเด้อคนที่บ่มักเช่นเล่นบ่เล่นหรือว่ามั่วๆจังไดก็ก็บ่ต้องมาว่ากันนะครับผมเอาสำหรับคนที่มักนะครับผมเนาะที่มักในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมักการคำนวณนะครับผมเนาะนี่ก็ประมาณนี้สมมุติว่า อันนี้คือผมจอบนตัวบนอันตัวล่างนี่เนาะเกิดมันไปเป็นบนสี่หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเอาหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะครับผมเนาะหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดได้หนึ่งสี่เห็นบ่ครับผมเนาะนี่หนึ่งสี่เห็นบ่ครับผมเนี่ยหนึ่งสี่มันอยู่นี่เด้อพี่น้องครับผมนี่นี่อยู่ตรงซ้ายมือนี่หนึ่งสี่เนาะถ้าผมมักหนึ่งสี่บ่ครับผมมันจะมีศูนย์หนึ่งสี่ สองหนึ่งสี่ สี่หนึ่งสี่ หกหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งสี่นั่นไม่มีเจ็ดหนึ่งสี่เด้ มันก็จะบ่เข้าของเฮาอยู่บ่นี่มีเจ็ดหนึ่งสี่ตัวนี้เนาะนี่เจ็ดหนึ่งสี่บ่หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเป็นเจ็ดหนึ่งสี่อยู่แล้วบ่ครับผมถ้าเกิดมันเป็นตัวบนนะครับผมเนาะเนี่ยเอาง่ายๆสิพี่น้องครับผมเนาะนี่ เจ็ดหนึ่งสี่ก็ไปตัดเลนกับหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่นั่นจบแค่นี้นะครับผมเนาะเออถ้ามักหนึ่งเจ็ด ถ้าสมมติหนึ่งเจ็ดเห็นบ่ครับผมหนึ่งเจ็ดก็มีเด้เจ็ดหนึ่งสี่เห็นบ่เนี่ยเอาง่ายๆมันมันหลายตัวมันแปดตัวมันว่าพี่น้องครับผมถือว่าพี่น้องจะเล่นเบิดทุกตัวก็ได้แปดตัวนะตัวละบาทสองบาทก็ถือว่าถ้าถือมาตรงๆมันก็คุ้มอยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะเออก็บ่หลายตัวคือว่าบ่ให้เล่นใหญ่นะครับผมพี่น้องความหมายคือบ่ให้เล่นใหญ่คือมัก มักหนึ่งเจ็ดจังเสียเนาะเออ ผู้ลางคนไปเล่นสามตัวยังแปดสองห้า แปดเจ็ดสองไปจังสี่แม่นบ่ครับผมบ่แม่นก็อยากให้เล่นตัวนี้ก็เลยนี่หนึ่งเจ็ดจังสี่ก็เอามาใส่สามตัวเลยหนึ่งเจ็ดนี่มันก็มีอยู่ในล็อกมันอยู่แล้วแม่นบ่ครับผมเนาะแม่นบ่พี่น้อง นะครับผมนี่แหละเออก็คือว่ามันก็บ่ต้องไปเล่นใหญ่นะครับถือบ่ถูกมันก็บ่ได้เสียหลายพี่น้อง นะครับผมเนาะถ้าถูกมันก็ ก็ได้แข็งๆไปโลดนะครับผมเนาะถือว่ามักศูนย์ หนึ่งจังซี่บ่ล่ะบนมักศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สามไปเล่นสามตัวบัดนี่ไปเล่นสามตัวตัวใดบัดนี่แปดห้าสองเจ็ดแปดสามไปพุ่นแม่นบ่ผู้ลางคนเล่นแบบนี้แม่นบ่ครับผมเนาะเออนี่ก็ถือว่าถ้าเล่นแบบนี้ถ้าเล่นแบบตรงๆแบบนี้มันก็คงจะได้แบบแบบ แบบไรล่ะแบบเน้นๆกันไปโหลดเนาะพี่น้องเนาะประหยัดค่าใช้จ่ายอีกประหยัด ประหยัดงบไปอีกเนาะพี่น้องเนาะเออคือว่าก็คล้ายๆว่านี่แหละชุดสามตัวเขาไปตัดเหรียญสองตัวสี่ก็ได้นี่บอกครับผมเนาะนี่ วันนี้ผมมักศูนย์กับหนึ่งเด้อนะครับผมเนาะนี่ผมก็ให้ไปแล้วแนวทางของผมนะครับผมมักศูนย์กับหนึ่ง นะครับผมนี่อย่างงวดที่ผ่านมาเห็นบ่งวดที่ผ่านมาของผมเนาะนี่ นี่เก้าศูนย์ เดี๋ยวเฮ็ดดีๆก่อน <coughs> เนาะพี่น้องเนาะ นี่งวดที่ผ่านมา นี่เก้าศูนย์กับหกสามผมให้เก้าศูนย์กับหกสามเนาะงวดที่ผ่านมาเนาะนี่ ตัวสองนี่มันตัวประกอบซื่อๆผมก็บอกแล้วนี่มากหลายที่สุดคือเก้าศูนย์กับหกสามเห็นบ่ครับผมเนาะหกสามเนาะหกสามสามหกนี่หกสามก็อยู่ตรงนี้เห็นบ่ ศูนย์หกสามตรงๆมาพี่น้องเห็นบ่นี่ นี่บ่ลองไปบ่ต้องไปเรียนตัวอื่นถ้ามาหกสามก็เรียนยังชุดหกสามนี่เลยพี่น้องครับผมแม่นบ่เออมักสามหกนี่สามหก นี่ก็ไปเรียนในชุดสามหกนี่เลยนี่ครับผมเนาะนี่นี่ศูนย์สามหกเห็นบ่มีคือกันครับผมเนาะถ้ามักสามหกจังซี่ ครับผมเนาะบ่แม่นว่ามักสามหกมักเก้าศูนย์ไปเล่นพุ่นแปดห้าสองไปพุ่นเล่นสามตัวไปพุ่นมันสิมันกับ เปลืองงบประมาณครับผมเนาะผมว่านะครับผมแต่ว่านี่ต้องตามดวงอีหลีเด้พี่น้องตามดวงคือว่าต้องเฮาถูกสองตัวเฮาต้องได้สองตัวเน้นๆซะก่อนนะครับผมเนาะเออผู้ผู้เคยถูกดีๆเด้อผู้เคยถูกเลขดีๆนะครับผมเนาะถูกสองตัวดีๆก็ลองเบิ่งครับผมเนาะอ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นของท่านเด้ผู้ผู้เคยดวงดีหลายๆงวดจังซี่เนาะเออนี่เคยดวงดีเลขสองตัวดูๆจังซี่ผมว่ามีสิทธิ์ได้สามตัวแท้ๆครับผมเนาะเออถ้าเป็นแนวนี้ถ้าผู้ใดบ่เคยถือจักเทื่อกะนั่นล่ะก็ตามดวงนะพี่น้องนะเออตามดวงผมบ่ได้เก่งผมก็บ่ได้รู้ว่ามันจะออกตัวใดก่อนก็คือทุกคนนะครับผมคือแต่ว่า อธิบายให้เบิ่งคือ สำหรับคนที่ชอบอีหลีชอบเรียนอีหลีนะครับผมเนาะชอบมักมักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอีหลีมักการคำนวณอีหลีนะครับผมเนาะสำหรับชุดนี้ก็ใส่ได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมเนาะเออก็บ่ว่ากันนะครับผมผมก็บ่บ่นั่นดอกหลายคนก็อาจจะมาว่าให้ผมนั่นแหละแม่นแล้วผมก็ลงไปหลายคลิปหลายสุดคือล็อกสองตัวนี้คือกันนี่ นี่ถ้ามึงรู้เองทำไมมึงซื้อไม่ซื้อเองเลยว่าซั่นนะครับผมเนาะเออ ขายรถขายนามาซื้อเลยผมก็จะคิดว่าจังไดเนาะผมก็มาให้เป็นเบิ่งเป็นแนวทางเบิ่ง เอามาให้ไว้ ผู้คนที่มาคนบ่มาก็บ่ต้องเบิ่งแม่นบ่ครับผมเนาะเออนั่นแหละเออมันก็มีส่วนอย่างหน่อยๆกับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะรู้แม่นบ่ครับผมเนาะได้ตัวใดได้เลขแปดมาเด่นแปดเด่นเก้ามาสินี่ได้ตัวนึงมาสิเฮามาจับเอาอยู่นี่ได้ตัวนึงมาเฮาจับผู้นี้ถ้าเกิดจับได้แล้วได้สองตัวแล้วแม่นบ่ได้สองตัวแล้วเฮาก็มาจับใส่สามตัวบาดนี่นั่นมันก็เป็นไปตามล็อกของมันนะครับผมเนาะสำหรับคนที่มักคนบ่มักก็บ่เป็นหยังผมก็ว่าอยู่ครับผมก็บ่ต้องมาคอมเมนต์ด่าผมนะครับผมเนาะส่วนตัวผมก็มักละโอ้ยถ้าผมฮู้เองผมฮู้ ป่านนี้ผม เก่งป่านนี้ผมซื้อเองผู้เดียวแล้วครับผมเนาะได้หลายๆล้านได้ยี่สิบล้านสามสิบล้านผมจะมาแจกพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนพุ่นละผมบ่ต้องให้เล่นกันยากแม่นบ่ครับผมเนาะเออนี่ก็ เป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันนะครับผมเนาะก็บ่ต้องว่าให้กันเด้อสำหรับคนที่มาคนที่ชอบนะครับผมเนาะคนที่มีความ ความใฝ่ฝันนะครับผมเนาะอ่ะนี่แหละครับผมเนาะเอานี่แหละเป็นความหวังความหวังความหวังของเฮาเนาะพี่น้องเนาะเออบ่ได้หลายดอกแต่ละงวดก็ได้เล่นพอได้ลุ้นแม่นบ่พี่น้องครับผมเนาะเออก็พอได้ยิ้มได้หัวกันถ้าถึกมากก็เฮาก็พอได้ม่วนกันถ้าบ่ถึกก็สู้ใหม่ทนตัวเนาะพี่น้องเนาะเอานี่แหละครับผมตามนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเห็นแล้วบ่ครับผมชัดบ่ครับผมนะ เอาชัดกันแล้วก็ตามนี้นะครับผมนะเบิ่งเอาไว้แคปเอาไว้ครับผมเนาะแต่ละงวดอันนี้ใช้ได้ตลอดเด้อพี่น้องเด้อ ล็อกตัวสามตัวนี้ใช้ได้ตลอดแต่ว่าล็อกสองตัวนี้มันจะมาเป็นงวดของมันนะครับผมเนาะงวดต่องวดเดี๋ยวงวดต่องวดเดี๋ยวผมก็มาลงให้อีกคือเก่านะครับผมเนาะนี่อ่า นะครับผมเนาะนี่ สิบหกกุมภาพันธ์วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สิบแปดกุมภาพันธ์นี่ผมก็จะได้มาแล้วเดี๋ยวผมจะมาลงให้คือเก่านะครับผมเนาะอ่าสำหรับเลขเด่นเลข เลขตัวเด่นตัวเน้นของผมผมก็เฮ็ดไว้นะครับผมเนาะงวดที่ผ่านมาก็ก็ถือว่าผ่านนะครับผมเนาะงวดที่ผ่านมาถือว่าผ่าน ครับผมงวดนี้ก็บ่แน่ใจบ่ก็แน่ใจก็มั่นใจคือเก่าแต่ว่าก็ก็บ่รู้ว่าจะผ่านบ่ผ่านนะครับผมเนาะก็ตามความมักของเฮาพี่น้องมักนำผมก็ตามได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเนาะนี่แหละตามล็อกนี่แหละพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งให้จบคลิปนี้เด้อพี่น้องครับผมเนาะนี่เอานี่ ตามนี้นะครับผมเนาะพี่น้องครับผมเนาะเอาตามนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเอาไปเป็นแนวทางกันเป็นข้อมูลกันนะครับผมเนาะล็อกพารวยนะครับผมเนาะล็อกสามตัวแคปไว้ครับผมแคปไว้ใส่ได้ตลอดครับผมเนาะส่วนล็อกสองตัว ล็อกสองตัวมันมีต่องวดนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะมาลงให้เด้อพี่น้องเด้อเอาตามนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเนาะเอานี่แหละเบิ่งไว้เป็นแนวทางกันนะครับผมเนาะ เอาก็ตามนี้นะครับผมพี่น้องครับผมเนาะเห็นกันไปแล้วนะครับผมเนาะก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อเอาไปไว้พิจารณากันนะครับผมเนาะอ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะอาจจะ ดวงดีนะครับผมอาจจะโชคดีผู้ใดโชคดีก็อาจจะได้นะครับผมเนาะอ่าอาจจะ ได้กันนะครับผมเนาะพี่น้องครับผมเนาะนั่นละมันก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลกันผมเอามาแบ่งปันให้พี่น้องเฮาพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเนาะก็จังใดก็เบิ่งพิจารณาเอาผู้ใดมักก็ค่อยไปเป็นข้อมูลกันนะครับผมเนาะผมมักก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อทั้งเบิดทั้งมวลนี่มันก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลนะครับผมเนาะนี่แหละมีข้อมูลดีๆแนวทางดีๆอยากจะมาฝากไว้ ให้พี่น้องเฮาไปไว้เบิ่งกันนะครับผมเนาะไปไว้พิจารณากันนะครับผมเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับผมเนาะขอให้พี่น้องเฮาทุกท่านโชคดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเดี๋ยวเฮามารอลุ้นกันนะครับผมเนาะวันที่สิบหกตอนบ่ายๆเฮามารอลุ้นกันว่าจะเป็นความจริงบ่เป็นของเฮาบ่ครับผมเนาะเอาทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็อย่าลืมนะครับผมเนาะถ้าถึกใจ เมื่อคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมนะครับผมสำหรับคลิปนี้กับพี่น้องเฮาทุกคนโชคดีมันๆกันเด้อพี่น้องเด้อเอาขอบคุณครับสวัสดีครับผม